สวัสดีครับลุงพร้อม ครับผม มาที่เรื่องของการเสริมเขี้ยวเล็บด้านภาษาของข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการแม่เรียกว่าเสริมเขี้ยวเล็บเลยนะครับเพราะว่ายุคทุกวันนี้นะครับข้อมูลข่าวสารการติดต่อกับต่างประเทศนะจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับเรื่องนี้ท่านดร.สุดศรีวงศ์สมานปลัดกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการกำลังเตรียมจัดโครงการพัฒนาความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะให้แก่ข้าราชการครูให้แก่ข้าราชการทุกองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีการติดต่อกับสถาบันภาษา AUA และก็สถาบันสอนภาษา British Council แล้วเพื่อให้ทั้งสองสถาบันเข้ามาช่วยจัดอบรมให้แก่ข้าราชการนะครับโดยเบื้องต้นจะจัดให้มีการทดสอบวัดระดับทางภาษาของข้าราชการ ซึ่งท่านผู้บริหารนะครับในกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องมีการเตรียมการนะครับเพราะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการมีการเตรียมความพร้อมนะที่จะเดินเข้าสู่ประชาคมอาเซียนบางท่านก็ใช้คล่องอยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องมีการทบทวนนะครับมาที่สพป.นครพนมเขต1นะครับท่านมรุตอุปนิสากร ขอเชิญผู้บริหารโรงเรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกโรงเรียนนะครับร่วมผ้าป่า เขาเรียกว่าผ้าป่าปูนอิฐหินดินทรายนะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายน ที่วัดธาตุน้อยศรีบุญเรืองธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับร่วมทำบุญกับยายของเรานะครับนอกจากนั้นทางสปป.นครพนมเขต1ยังแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับในเรื่องของ การสัมมนาผู้นำทางการศึกษาแห่งประเทศไทยนะประจำปี 2557 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าทางคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับกำหนดจัดงานโครงการสัมมนาผู้นำทางการศึกษาแห่งประเทศไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้รับฟังวิชั่นหรือว่าวิสัยทัศน์แลกเปลี่ยนแนวคิดและประสบการณ์ด้านการบริหารสถานศึกษา สำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะครับจากผู้เชี่ยวชาญทั้งใน และก็ต่างประเทศเพราะนั้นทางเขตหนึ่งนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้บริหารที่สนใจนะครับร่วมโครงการดังกล่าวไม่มีค่าลงทะเบียนถ้าได้ไปก็ถือว่าสุดยอดนะครับงานนี้มาที่สปป.นครพนมเขต2ท่านดร.คำพันธ์อัครเนตรนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการในพื้นที่2บอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยสถาบันภาษาอังกฤษได้แจ้งให้โรงเรียนที่สนใจ ประสงค์จะสมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ รูปแบบ BEBE ในปีการศึกษา 2558 รุ่นที่ 3 โดยกำหนดให้ใช้เขตพื้นที่ละ 3 โรงเรียน ทางโรงเรียนใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆก็สมัครมาได้ที่เขตพื้นที่นะครับภายใน วันที่ 17 พฤศจิกายนถ้ามีโรงเรียนสมัครกว่านี้เยอะนะก็คงจะต้องมีการคัดให้เหลือ 3 โรงเรียนนอกจากนั้นท่านผู้ในการเขตวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับยัง แจ้งผู้บริหารในเรื่องของการสำรวจข้อมูลนะครับนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่องและสื่อสารได้ซึ่งตอนนี้สพท.นี่ชัดมาเหลือเกินเน้นมาเหลือเกินนะครับต้องพัฒนาจุดนี้ให้ผ่านพ้นไป นะครับเพราะว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องการที่จะมีการคัดกรองนะความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 โดยใช้เกณฑ์การประเมินที่สพท.กำหนดมา ดังนั้นนะครับทุกโรงเรียนต้องดำเนินการนะฮะแล้วก็ส่งเขตพื้นที่นะครับสำรวจดูแล้วส่งภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับท่านปรีชาจีรพัฒน์พงศกรนะอุปนายกสมาคมพสน ทำการแทนนายกสมาคมพสนบอกว่าทางพสนจังหวัดนครพนมหรือว่าสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมนะครับเรียกว่าตอนนี้โอเพ่นนะครับเปิดรับสมัครสมาชิกนะครับอายุไม่เกิน 55 ปีนะฮะก็น่าสมัครนะครับเพราะว่าถึงแก่กรรมแล้วเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังสบายนะฮะคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับอ่านให้ชัดๆครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญข้าราชการครูครูโรงเรียนเอกชนพนักงานของรัฐครูผู้ช่วยครูพี่เลี้ยงเด็กสังกัดอปท.ลูกจ้างครุสภาลูกจ้างพสน.ลูกจ้างประจำที่อยู่ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการเทศบาลเมืองนครพนมที่ปฏิบัติงานนะครับในจังหวัดนครพนมและมุกดาหารนะครับเอาสนใจต้องรีบไปสมัครแล้วล่ะที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรโอเพ่นเปิดถึงโอ้ยปีหน้าเลยนะครับ31 มกราคม 2558 ครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ ก็มาต่อเติมนะครับในเรื่องของ อาหารสมองนะครับก็ยินดีกับทุกเรียนนะครับตอนนี้ก็เปิดภาคเรียนแล้วนะฮะ หลายโรงเรียนก็ได้นักศึกษาใหม่นะครับมาฝึกงานมาสังเกตการสอนนาอินโอนาคอพัฒนาของเราก็ได้นักศึกษามา6ท่านด้วยกันนะฮะวันนี้เสนอมงคลที่13นะครับมงคลชีวิตที่13ทารัสสังคโหการสงเคราะห์ภริยามีคู่ครองต้องไม่ทำให้ช้ำจิต จะพาผิดไปข้างทางผุยผงต้องสงเคราะห์แก่กันให้มั่นคงรักยืนยงด้วยกันถึงวันตาย เมื่อว่าด้วยเรื่องที่คน จะมาเป็นคู่ครองของชาย หรือที่เรียกว่า จะมาเป็นภรรยานั้นในโลกนี้ท่านแบ่งลักษณะของภรรยาออกเป็น7ประเภทนะครับก็ได้แก่ วัฏกาภริยา2โจรีภริยา3อัยกาภริยา4มาตาภริยา5ภคินีภริยา6สังขีภริยา7ทาสีภริยาโอ้ <laughs> มีอะไรบ้างเนาะบิ๊กบอสนะท่านดร.พัชรพงศ์ วัฏกาภริยาก็คือหมายถึงภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต วาย เป็นพวกที่มีจิตใจที่ไม่ดีชอบทำร้ายชอบด่าทอสาปแช่งคิดฆ่าสามีหรือมีชู้กับชายอื่น โจรีภริยา หมายถึงภรรยาเสมอด้วยโจรเป็นคนล้างผลาญสร้างหนี้สินหาได้เท่าไรก็ไม่พอ หรือเอาเรื่องในบ้านไปโพลธนาให้คนข้างนอกรับรู้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง อัยยาภริยาหมายถึงภรรยาเสมอด้วยนายโอ้โหเป็นคนชอบข่มสามีให้อยู่ในอำนาจไม่ให้เกียรติสามี เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่นชอบสั่งการหรือเอาใจแต่ตัวเองเห็นสามีเป็นคนไร้ความสามารถ แต่ตัวเองเป็นผู้นำบะ <laughs> มาตาภริยา หมายถึงภรรยาเสมอด้วยแม่คือผู้ที่มีความรักต่อสามีอย่างสุดซึ้งไม่เคยทอดทิ้งแม้ยามทุกข์ยากป่วยไข้ไม่ทำให้มีเรื่องสะเทือนใจ ภคินีภริยาหมายถึงภรรยาเสมอด้วยน้องสาวคือผู้ที่มีความเคารพ ต่อสามีในฐานะพ่อบ้าน แต่ขัดใจกันบ้างตามประสาคนใกล้ชิดกันแล้วก็ให้อภัยกันโดยไม่คิดพยาบาท เดินตามแนวทางของสามีต้องพึ่งสามี เรียกว่าเสมอน้องสาว สังคีภริยาหมายถึงภรรยาเสมอด้วยเพื่อน นะครับต่างคนต่างก็มีอะไรที่เหมือนกันความสามารถพอกันไม่จำเป็นต้องพึ่งพากันไม่ค่อยยอมกันเป็นตัวของตัวเองแต่ก็รักกันและช่วยเหลือกัน โดยต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ทาสีภริยานะครับหมายถึงภริยาเสมอด้วยคนรับใช้นะครับคือภริยาที่อยู่ภายใต้คำสั่งสามี โดยไม่มีข้อโต้แย้ง สามีเป็นผู้เลี้ยงดู สั่งอะไรก็ทำอย่างนั้น แม้จะไม่เห็นด้วยก็ไม่ออกความเห็นอดทนทำงานตามหน้าที่ ตามแต่สามีจะสั่งการ แม้ถูกดุด่าเฆี่ยนตีก็ยังทนอยู่ได้โดยไม่โต้ตอบจะเป็นคักเนาะ <laughs> ท่านว่าคนที่จะมาเป็นภริยาสามีได้ดีหรือคู่สร้างคู่สมนั้นควรต้องมีคุณสมบัติดังนี้หนึ่ง ก็คือสมศรัทธาก็คือมีความศรัทธาเสมอกันสองสมศีลาคือมีศีลเสมอกันสามสมจาคะคือมีการเสียสละเหมือนเหมือนกันสี่สมปัญญาก็คือมีปัญญาเสมอกัน เมื่อได้แต่งงานแล้วแต่ละฝ่ายก็มีหน้าที่ที่ต้องทำดังนี้นะสามีก็มีหน้าที่ต่อภรรยาก็คือยกย่องนับถือ เป็นภริยาแนะนำในเรื่องของความจริงไม่ปิดบังให้เกียรตินะครับไม่ดูบินไม่ดูถูกภริยานะครับเรื่องของชาติตระกูลเรื่องต่ำต้อยอะไรไม่ได้นะครับไม่ประพฤตินอกใจภริยา นะครับเที่ยวเตร่หาความสำราญมอบความเป็นผู้ใหญ่ในบ้านให้นะครับให้เครื่องแต่งตัว <laughs> ส่วนฝ่ายภริยาก็มีหน้าที่ตอบสามีก็คือว่าจัดการงานบ้านดีไม่บกพร่องสงเคราะห์ญาติสามีเอื้อเฟื้อไม่ประพฤตินอกใจนะครับรักษาทรัพย์ให้อย่างดีขยันทำงานนะครับนอนไม่ไปนอนไปกินไปเที่ยวนะครับต้องทำงานบ้านด้วยเก่งถ้าใครได้แบบนี้ก็สุดยอดนะครับท่านที่ เป็นภริยาเอาแบบไหนล่ะท่าน เพื่อนๆทั้งหลาย <laughs> นะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์ <coughs> พร้อมพันธ์กุลภาสมพงษ์อุมาวันขอบคุณครับสวัสดีครับ